แม่ กว่าจะจบฤดูกาลอันย่ำแย่ของแมนยูเนี่ยทรมานกันแทบตาย หลังจบฤดูกาลก็มีข่าวทั้งดีทั้งร้ายให้เด็กผีได้ติดตามกันต่อเนื่องเลยทีเดียว เมื่อวานข่าวดีเรื่องการซื้อขาย วันนี้ข่าวไม่ดีเรื่องห้องแต่งตัวซะแล้วเด็กผี คือถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าลาจากกันโดยสมบูรณ์แน่ๆนะ หลังจากสื่ออย่าง Daily Mail ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องในห้องแต่งตัวที่นำไปสู่ฟางเส้นสุดท้ายระหว่างรูเบน อโมริมกับอเลฮันโด การ์นาโช โดยหลังจากแมนยูแพ้สเปอร์ในนัดชิงยูโรปาลีกเนี่ย การ์นาโชก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออาร์เจนตินาว่าเขาลงช่วยทีมมาทุกรอบแต่เกมนัดชิงได้เล่นแค่ ยี่สิบ นาที ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ผมขอพักผ่อนในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพอการ์นาโชให้สัมภาษณ์แบบนั้นเหตุการณ์ในห้องแต่งตัวก็เดือดทันที เพราะอาโมริมโกรธมาก และประกาศไล่การ์นาโชออกจากทีมต่อหน้ากลุ่มนักเตะทุกคนในห้องแต่งตัว ด้วยประโยคคำพูดที่ว่า แกไปสวดมนต์ไว้เยอะๆเถอะ และขอให้แกหาทีมที่มาซื้อแกไปให้ได้ก็แล้วกัน โอ้โห อีกนิดเดียวอ่ะ ต่อยกันแล้ว จริงๆ อโมริมกับการ์นาโช อีกนิดเดียวจริงๆ แต่ถือว่าเดือดมากๆนะ คนหนึ่งก็ให้สัมภาษณ์แบบ อื้อหือ ไม่สนใจอะไรกับทีมเลย ส่วนอีกคนหนึ่งก็ โอ้โห ทำไมให้สัมภาษณ์แบบนี้ นี่กูเป็นกุนซือนะเนี่ย เพราะฉะนั้นมึงไปซะไป เดี๋ยวกูถีบหงายท้องหงายไส้ ซึ่งพอเหตุการณ์ในห้องแต่งตัวมันเป็นแบบนี้นะ ก็น่าจะมีเด็กผีหลายคนเห็นใจทั้งรูเบน อโมริม รวมไปถึงเห็นใจทั้งทางฝั่งของอเลฮันโด การ์นาโชด้วย แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละ อย่างที่พี่อ้นเคยบอกไป ไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสร และ ดูเหมือนว่าอโมริมเนี่ยน่าจะเหลืออดเหลือทนกับสิ่งที่การ์นาโชทำแล้วล่ะ เพราะว่าการ์นาโชเนี่ยทำอะไรแบบนี้มาหลายรอบแล้ว ตั้งแต่เอริกเทนฮากยังอยู่กับทีม อ้าวไปไล่ดูกันสักหน่อยว่าวีรกรรมในโซเชียลมีเดีย วีรกรรมการกระทำที่ดูไม่เป็นมืออาชีพของการ์นาโชเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เริ่มที่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะ การ์นาโชกดถูกใจโพสต์สองโพสต์ของมาร์คโกบิลที่ออกมาตำหนิเอริกเทนฮากเพราะการ์นาโชถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรกเกมกับบอร์นมัธถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเทนฮากจะออกมาเปิดเผยว่าการ์นาโชได้ออกมาขอโทษสำหรับการกดไลค์โพสต์นั้นแล้วก็ตาม เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะ การ์นาโชกดไลค์โพสต์ ไอ จี ของฟาบริซิโอ โรมาโนซึ่งโพสต์ภาพคริสเตียโน โรนัลโดที่ออกมาตำหนิเอริกเทนฮาก ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งเดือนภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม การ์นาโชก็ไปกดไลค์โพสต์ที่มี account วิจารณ์ฟอร์มการเล่นของลิซันโด มาร์ติเนสซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมและเป็นเพื่อนร่วมทีมชาติด้วย ธันวาคมปี สองพัน ยี่สิบสี่ การ์นาโชถูกตัดชื่อออกจากทีมที่จะลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะมีเหตุให้เชื่อว่าการ์นาโชเป็นคนปล่อยข้อมูลภายในห้องแต่งตัวออกไปโดยเฉพาะรายชื่อตัวจริงที่มักจะหลุดออกไปแทบจะทุกครั้งที่เขาได้ลงสนามซึ่งก็มีการสงสัยกันว่าพี่ชายของเขาเนี่ยจะเป็นเจ้าของ account ที่โพสต์ข้อมูลใน Twitter หรือว่า X นั่นเอง พฤษภาคมสองอ่าพฤษภาคมนะเดือนพฤษภาคมปีนี้เลยอ่าสองพันยี่สิบห้าหลังนัดชิงยูโรปาลีกที่แมนยูแพ้สเปอร์การ์นาโชก็ให้สัมภาษณ์แบบน้อยใจที่ได้ลงสนามน้อยส่วนพี่ชายก็ออกมาผสมโรงในสตอรี่ นี่คือวีรกรรมของเจ้าชายดราม่าในโซเชียลมีเดียอย่างอเลฮานโด การ์นาโช มันไม่ใช่ครั้งแรกอะเนาะเด็กผี มันเกิดขึ้นหลายครั้งมีการตักเตือนมีการดัดนิสัย มีการให้ได้แก้ตัวกันหลายรอบแล้วการ์นาโชก็แก้ตัวได้นะตอนที่ โดน drop จากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้หลังจากนั้นการ์นาโชก็กลับมาเป็นตัวชีตัวจริงในยุคของรูเบน อาโมริมได้แต่หลังจากนั้นฟอร์มก็ไม่ค่อยดีก็สลับสับเปลี่ยนสำรองตัวจริงกันไปบ้างแล้วก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมที่แบบ ไม่ค่อยเป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพี่อ้นยังยืนยันคำเดิมนะนักเตะที่ไม่เป็นความอ่านักเตะที่ไม่มีความมืออาชีพแบบนี้สมควรถูกลงโทษ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นกุนซือคนไหนก็ตามกุนซือใหญ่ของทีมมีสิทธิ์ทำโทษนักเตะแบบนี้ทุกกรณี นะและในเมื่อมันร้ายแรงจนถึงขั้นที่ว่าให้สัมภาษณ์แบบเห็นแก่ตัวไม่สนใจทีมไม่สนใจแฟนบอลหลังจบนัดชิงยูโรปาลีกแบบนั้นก็สมควรแล้วที่รูเบน อโมริมจะเดือดใส่ คำพูดอโมริมแรงไหมแรงแรงแน่ๆแต่สิ่งที่การ์นาโชทำมันก็ไม่เป็นมืออาชีพมันก็ไม่ดีเช่นกันเพราะฉะนั้น ถึงจุดๆนี้แล้ว เลิกโอนักเตะที่มันทำตัวแบบนี้สักทีสำหรับแฟนบอล พอครับจะไปโอมันทำไมกับนักเตะที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ไม่มีวินัยนักฟุตบอลสิ่งที่ควรสนใจมากที่สุด คือหน้าที่ในการเป็นนักฟุตบอลมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมมุ่งมั่นตั้งใจเล่นในสนาม เรื่องอะไรที่มันไม่สบายใจ คุยกับคนรอบตัวคุยกับครอบครัวปรึกษาเมียปรึกษาแฟนได้แต่อย่าให้เรื่องเนี่ยมันกลับมาทำร้ายสโมสรเป็นพอนะแต่ถ้าเรื่องมันกลับมาทำร้ายสโมสรแบบนี้ เมื่อมันหลายครั้ง ครั้งแรกเนี่ยไม่ควรครั้งที่สองนี่ก็ไม่ควรครั้งที่สามนี่อย่าให้มีครั้งที่สี่เนี่ยยิ่งไม่ควรมีใหญ่แต่ก็ดันมีอีกเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาแยกย้าย สโมสรต้องเป็นระเบียบมากขึ้น หลายคนก็จะชอบพูดว่าถ้าเป็นสมัยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะการ์นาโชเนี่ยไปตั้งนานแล้วซึ่งพี่อ้นก็เชื่อมันแบบนั้นและก็เชื่อเหลือเกินว่า นักเตะอีกหลายๆคนณปัจจุบันนี้ถ้าอยู่ในเซอร์ถ้าอยู่ในยุคเซอร์เล็กมันไปจากทีมตั้งนานแล้วเหมือนกัน เราโอ้นักเตะพวกนี้มานานกันมากเกินพอแล้วถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนการดูแลนักเตะสักทีนะถ้าไม่ใช่นัก คือเอาง่ายๆอ่ะต่อให้เป็นตัวแบกทีมแต่มึงทำตัวแบบเนี้ย ก็ไปเถอะแยกย้าย เหมือนที่เซอร์เล็กเคยจัดการ แต่ณปัจจุบันมันเป็นรูเบนอโมริมเขาก็มีวิธีการจัดการของเขาเช่นกันเพราะฉะนั้นสิทธิ์ขาดในการตัดสินใจ ชัดเจนอโมริมมีสิทธิ์ครับการ์นาโชมีสิทธิ์ทำแบบนั้นไหมเวลาน้อยใจมีสิทธิ์ครับน้อยใจได้บ่นได้แต่ไม่ใช่ต่อหน้าสื่อแต่ไม่ใช่บนโซเชียลมีเดียที่คุณถูกจับจ้องอยู่และทุก ทุกย่างก้าวที่คุณทำอ่ะ มันไม่ได้เป็นผลดีกับคุณและมันไม่ได้เป็น ผลดีกับสโมสรเช่นกันเพราะฉะนั้นหาทีมใหม่ได้เลยเชื่อเหลือเกินว่ามีคนต้องการอเลฮานโด อเลฮันโด การ์นาโชเยอะแยะมากมายหลายสโมสรนะมีคนซื้อตัวได้ย้ายตัวแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้และการ์นาโชจะไปได้ดีกับสโมสรใหม่เช่นกันแต่การทำแบบนี้ของน้องมันไม่น่ารักต่อทัพปีศาจแดง manchesterunited เลย นะเด็กผีคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวในห้องแต่งตัวที่เดือดเหลือเกินก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับใครจะคิดเห็นยังไงไม่มีถูกไม่มีผิดเป็นมุมมองของแต่ละคนแต่พี่อ้นก็ขอย้ำเช่นเดิมการวิพากษ์วิจารณ์อะไรสักอย่างต้องอยู่บนหลักพื้นฐานความเป็นจริงเท่านั้นเองนะครับอ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยฝากทุกคนกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับคืนนี้แมนยูอุ่นเครื่องกับ รวมดาราอาเซียนใครจะดูก็ดูพี่อ้นก็ดูสักนิดนึงแล้วกันไม่มีบอลดูมาหลายวันแล้ว